สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
ของฝากเพียบเลยนะ
อะไรอ่ะคนมีตังค์
มันซื้อหมอนมาฝากพ่อมันไง
ซื้ออะไรนะ
หมอนรองคอ
หมอนรองคอ
ของพ่อเป็นหมาของแม่เป็นหมี Care Bear
ที่อยากได้แค่
แล้วของพี่กันน่ะ
ของพี่กันขนม
เหรอแล้วของหนูอ่ะ
ของหนูไม่มี
<laughs>
ขนมเต็มกระเป๋าบอกเห็นได้รางวัลมาเพียบ
เหรอ ได้ทุกคนไหมรางวัลลูก
ทุกคนทุกกลุ่ม
<laughs> เขาซื้อแจกกันลูก
ของพ่อเป็นหมาของแม่เป็นหมี
<laughs>
Care Bear
แล้วหนูร้องวันสรุปแล้วอ่ะ
เหรอคะ
ไอ้ร้อง
ร้องทำไมอ่ะ
แต่พลอยลุงกับขนข้าว
หนูร้องทำไม
หนูไม่ได้ร้อง
ร้องทำไมอ่ะ
ไม่ได้ร้อง
เอาแล้วถามพ่อถามว่าร้องทำไมตอบ
ไม่ได้ร้อง
ร้องทำไมคะ
หมายถึงว่าแค่
หนูร้องทำไมคะ
ข้าวของ
ไม่ได้ร้อง
อ๋อพ่อนึกว่าร้องไห้หาพ่อเธอเลย แล้วก็ ใช่ไหมคะ
แม่ขนข้าวกับพ่อขนข้าวตามไปถึงค่ายเลย
เขามีลูกคนเดียวลูก พ่อมีลูก8 คน
ไม่ไม่ไม่
<laughs>